สวัสดีค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดกุ้งของเรานะคะ นานมากแล้วนะคะป้าเพรชชี่ไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็อีกอย่างมันทำไปหลายคลิปแล้วนะคะ มันก็ง่ายๆเนาะคืออย่างกระเทียมอย่างอะไรอย่างเงี้ยแฟนทางบ้านเห็นก็รู้แล้วป้าใส่อะไร คือมันเป็นเมนูข้าวผัดมันจะง่ายนะคะ ก็มีน้ำซุปนะคะ ก็ใส่ซุปก้อนไป1ก้อน แล้วก็ต้นหอมผักชีแค่นั้นนะคะ เราไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ แค่ ทำให้ข้าวผัดมันกินแล้วมันจะฝืดคอ ก็มีน้ำซุปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลุงคริสขอไข่ดาวนะคะ 1 2 3นะคะ ประมาณ 3 ลูกนะคะ แล้วก็พริกน้ำปลาแต่ไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เป็นซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ด้วยมะนาวนะคะ ก็ลุงคริสหิวข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต ชิมก่อนนะคะ มาชิมไปด้วยกันนะคะ เราชิมกันจนบวมนะคะ แล้วเราก็จะชิมต่อไปให้มันบวมให้มันใหญ่กว่าเดิมนะคะ อันนี้ยังไม่พีคนะคะ ยังไม่ถึงขั้นสุดนะคะ คือจานต้องแบบว่าเอาลิตรต้นจานไหม แต่แรกว่าจะกินจากจานใหญ่เดี๋ยวก็ มันจะนั่นไหมเนาะเกิดมันไม่หมดเนาะ
Where's your John?
เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำปลาข้างในแล้วถ้ามันไม่หมดมันก็จะลามไปเสียเราเอาถ้วยแบ่งดีกว่าเอาเล็กๆดีกว่า นี่ค่ะถ้วยแบ่ง <laughs> นี่มันไม่รู้ว่าถ้วยแบ่งหรือถ้วยจริงนะคะนี่คือแบ่งแล้วนะคะคือมันแบบโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงค่ะมันไม่ค่อยสะดวก เวลาทำนะคะอีกอย่างมันหาอะไรก็ยากมันไม่มีที่ให้เธอให้เก็บเราถ้าเกิดเราจะเอาขนอะไรมาเวลาเราย้ายมันก็ลำบากอีกนะคะอีกไม่กี่เดือนเราก็ย้ายแล้วอย่างเงี้ยก็เอาตามมีตามเกิดแล้วกัน <laughs> ตามอัธยาศัย
Really อร่อย
อร่อยไหม
Mm.
โอ้โห
Take already.
ใส่พริกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
No, I cannot eat them.
ตาย
Look.
ฝรั่งลูกครึ่งป่ะเนี่ย
You have to take them yourself.
อร่อย
Ah, this I can take. Really nice.
เดี๋ยวนี้ลุงคิดก็ไม่มีพริกน้ำปลาก็กินไม่ได้แล้วนะคะเอาไว้นี่ ป้าผัดไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ
So good.
มี ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ซอสหอยมันก็นั่นอยู่แล้ว ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำด้วยค่ะซอสหอยมันดำอยู่แล้ว แบบธรรมชาติจริงๆ ก็จะมีมะนาวแก้เลี่ยน ว่า หัวเราะอะไรยะ
No comment. Mm.
มี FC ถามว่าไอ้แซบแซบยาวไปยาวไปลุงคิดไปไหนคือป้าเพชรซี่ทำคลิปบอกไปแล้วนะคะ ไอ้แซบแซบยาวไปยาวไปนะ
Yeah.
โอเคโซดานี่ไม่ใช่แซบยาว
Go away,
อ้ายไม่
No.
โอ้ยโซดาเนาะ จะเป็นหายเด็ดด็อกสนิกก็ได้ นางจะชอบนางจะเอาหัวไปพันสายอย่างเงี้ยนางคิดว่าเป็นสายเล่น แซบแซบยาวไปยาวไปสไตล์เขานะคะ ป้าจะมากินคนเดียว จะไม่ค่อยพูด <laughs> ขนาดไม่ค่อยพูดนะต้องฟาดไปสักครึ่งกับครึ่ง แต่ตอนท้ายป้าจะมีเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่าของป้านี่ก็จะเป็น ดูมั่ง เห็นมามั่ง ฟังมามั่ง อ่านมามั่ง เขาเล่าต่อๆกันมามั่ง มันจะมาจากหลายที่นะคะ ฟังเขาเล่ามามั่ง เป็นตำนานแม่เล่าให้ฟัง ลุงป้านะอาอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นเรื่องจากนอกประเทศ แต่ <coughs> นอกโลกนี้ ยังไปไม่ถึงนะคะ คนที่เขาดูป้าประจำเขาก็จะเข้าใจนะคะ คนไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า บางวันลุงคิดเขาอยากจะกินส่วนตัว ใช่ไหม Someday you want to eat your food alone
Mm-hmm. Yeah.
ไม่ต้องมีกล้องมาส่องแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
But I can talk the intro. I can make the sep sep ya bye ya bye ya bye. If you want that.
<laughs> โอเคสิแซ่บๆจะ ไป
Sep sep ya bye ya bye ya bye.
นี่มันมีอ่ะ FC บางท่านชอบนะคะ โอ้วิวดีขึ้นนะ จากเมื่อก่อนนะ 3,000 เนาะ
Hmm?
แซ่บๆยาวไป before อ่ะ when they start make first time in the เชียงใหม่ 2,000 3,000 view เดี๋ยวนี้นะคะ ก็เกิน 5,000 นะคะ
Mm-hmm.
แล้วทีนี้มันมีอ่ะที่ให้กำลังใจป้าก็คือ คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ ตอนแรกป้าก็ห่างหายไม่ทำไปหลายหลายหลายเดือนเนาะ เพื่อนที่โบสถ์อ่ะ พี่ตุ๊กนะคะ พี่ตุ๊กเขาอ่ะทำกับข้าวอร่อยมาก เขาบอกว่าเขาจะชอบเวลาป้าเพชซี่อ่ะสไตล์แซ่บๆยาวไปยาวไปมีเรื่องเล่าเขาชอบฟัง ส่วนพี่เปิ้ลที่เป็นเพื่อนที่โบสถ์ในเชียงใหม่นะคะ เขาบอกเขาก็ไม่ชอบ เขากับชอบเวลาป้าเพชซี่กินกับลุงคริส มันก็หลายคนชอบไม่เหมือนกัน People like different ทีเนี้ยพอป้าเริ่มทำมา มันมี FC สังเกตนะคะ วิวมันเริ่มแบบว่าดีขึ้น จากเมื่อก่อน 2,000 เองนะ ตอนที่ป้าทำแรกๆเลยอะตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ แต่ตอนนี้มันก็หลักแบบเกิน 5,000 น่ะ มันเหมือนมันขยับขึ้นนะคะ มันไม่ได้ขยับลงนะคะ <laughs> มันไม่ได้ดาวไง มันอัพไง จะไม่ใช่ว่าทำแล้วแบบวิวจาก 1,000 2,000 199 15 1,000 อันนั้นมันก็ต้องพิจารณานะ แต่อันนี้
Cannot happen.
แต่อันนี้มันเพิ่มขึ้นนะคะ
Because people have different taste,
อือ ฮึ
but everybody loves Papetsi.
โอ้ yes <laughs> Love and หมั่นไส้เลย คนชอบไม่เหมือนกันนะคะ ดูลิซ่าสิ ขนาดดังขนาดอุ้ยป้าเพรชชี่นี่เป็นติ่งนะคะไอเป็นติ่งอะเป็นบลิงนะ เป็นติ่งลิ ซ่า นะ
You are the number one fan in the world.
<laughs> ดูทุกวันเชียร์น้องทุกวัน รุ่นลูกแล้วค่ะลิซ่ารุ่นลูก ป้า
Next time when she come to Thailand, I think you go to the airport, go see her.
โอ้ยคงไม่ ขนาดนั้นเออไม่
No, Jimmy?
เดี๋ยวก็จะเรียก
Huh?
ฉันมา
You wait in the hotel for her.
คุณหญิง
<laughs>
เดี๋ยวก็จะเรียกฉันคุณยายมาทำไมไม่เอาแต่เป็นติ่งนะคะ เป็นบลิงค่ะ บลิงรุ่นเดอะนะคะ เนี่ยขนาดเขาดังขนาดนั้นนะเขายังมี anti เลยนะลิซ่ายังมี people anti her เลยนะ
Cannot happen, no. Come on.
เยดมี
Who can anti this?
ไม่คนมันจะมีสองประเภท The coin มันจะ
Mm.
have two face มันจะมีเหรียญมันจะมีสองด้านแต่เปอร์เซ็นต์
Ah, but maybe
little bit
because they're jealous.
ใช่ลุงคริสบอกว่าถ้าเกิดไม่ชอบลิซ่าก็คงจะมีอยู่เหตุผลเดียวคืออิจฉานางนั่นเอง
Yeah.
ใช่ค่ะ ก็ดูอ่ะเขาขนาดนั้นสวย perfect ขนาดนั้นยังมีคน anti เอาอะไรกับเราอ่ะ เราก็เลิศอ่ะ แต่เราก็ เลิศแบบในระดับของเราอ่ะ You look I สิ
Mm-hmm.
impossible ที่ไม่มี people anti I อ่ะ
Yeah, that's why I say it's impossible.
เออมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เออ ดูขนาด โอ้โหลิซ่าก็ perfect เลิศเลอประเสริฐศรีขนาดนั้นนะคะเรายังบอกว่ายังมีคน anti นางอีกเหรอ ก็อย่างว่านะคะมนุษย์มันจะเป็นแบบนี้นะคะเหรียญมันสองด้านเนาะ ก็เหมือนอย่างเงี้ยนั่งกินด้วยกันเงี้ยพี่เปิ้ลบอกไม่ชอบ แต่พี่ตุ๊กบอกชอบมาก รอตลอดเลย รอไม่เห็นทำมาหลายเดือนแล้ว ไม่มี FC ของป้าเหมือนกัน อันนี้ที่ไม่ใช่เพื่อนนะ เป็น แฟนทางบ้านถามมาว่า เวลาอุ้ยป้าเพชรซี่ดีจังเลยกลับไปอยู่อุบลแล้วจะได้ฟังเรื่องเล่า เห็นไหมแล้วไม่ใช่คนเดียวนะคะ เราทำให้คนที่เขาชอบนะคะ คนที่ไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะ อย่างคนที่ชอบเวลาป้ามากินกับลุงคริสก็ค่อยกดเข้ามาดูตอนมากินกับลุงคริสนะคะ
Mm. So when you make a deal with Dior from Paris,
ปารีส
when?
ปารีส Fashion Weekend ป่ะ
When you go? Huh?
ก็มีบัตรเชิญนะ Them have ticket for me
<laughs> You want to VIP on the catwalk?
Them ต้อง have table
Yeah.
the ticket ไง
Yeah.
Them you go marry จะ have ticket ว่า
Yeah, in the first row you can sit there and watch. VIP guest.
ไม่มี
Huh? Then you can say hello to the FC in the TV.
Them in the where ที่ไหน
In the TV. In the catwalk TV.
โอ้ I think them จะ sky kick I out หรือเปล่าเขาจะถีบออกจากงานหรือเปล่า เนาะ
I think so too.
คือบอกคิดแบบนั้นเหมือนกัน อุ้ยอร่อยเนาะ นี่ดีนะเอาถ้วยแบ่งมา กินไม่เหม็นไม่หมดอาจจะได้เก็บเข้ากล่อง เก็บไว้อุ่นกิน แล้วผัดมันไม่เละมันไม่แฉะด้วยนะคะ กุ้งอะลุง
Mm-hmm. Mm. Thank you.
เอาเยอะๆหน่อยสิ
Mm. Just give.
ใส่กุ้งตั้งหลายตัว
Okay, enough.
ไข่ด้วย
Mm. Okay, thank you. Mm.
นี่ไข่ดาวเอาไป
Mm. Mm-hmm. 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 Okay.
มันไม่แฉะเลยนะคะเห็นไหม ต้องผัดไข่ก่อนนะคะ ก่อนใส่ข้าว ผัดไข่ให้เซ็ตตัวก่อน มะเขือเทศ <laughs> น็อตชิลีอันนี้คือมะเขือเทศจ้ะ คิดตกใจ ตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ย มีคนโทรหา2คน ช่างโทรมาจะปูกระเบื้องข้างล่างแล้วค่ะ มันเป็นลายไม้ เขาโทรมาถามว่า จะให้ ปูแบบยาวตรงที่พระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ยาวมาเวลาเข้าบ้านก็จะเห็นอย่างเงี้ย หรือจะปูเป็นยาวแบบนี้ เราบอกให้ลุงคิดบอกให้ปูแบบเป็นยาวไปอย่างนี้ ตามหน้าถนนเลย ให้ยาวแบบนั้น
Mm. So they start with that now?
ยำจะสตาร์ท now
Mm.
เขากำลังเทปูนอยู่เขาบอกนะ
Okay.
ฮิมเมคห้องน้ำเสร็จแล้ว
Mm-hmm. Mm. เสร็จแล้ว
ห้องน้ำป้าเปซี่นะคะ
Mm-hmm.
ที่เขาทำชั้นนั่งกับชั้นอะไรเนี่ย
ระเบียง Finish.
ระเบียงน่าจะอัดยาแนวแล้ว แล้วก็บันได
Mm-hmm.
เขาทำ เทปูนบันไดฉาบให้มันเรียบละ งานเดินเยอะเลยอะ เดี๋ยวจะออกไปดูอยู่ เขาบอกนะ ยังไม่ได้เห็นว่าบันไดเป็นยังไงมั่ง แล้วก็อบต.ก็โทรมา อบต.
Auto call.
โทรให้ไปจ่ายค่า
Mm-hmm. What is it?
ขออนุญาต 367 บาท
For what?
ก็ for ask for make house ไง
Mm. 367.
อือฮึ367 บาท
Mm-hmm.
อืม เขาก็รอเรา เขาไปหาเราที่นานะคะเขาคิดว่าแม่ป้าเพชซี่อยู่นา เขาบอกว่าไปกี่ครั้งก็ไม่เห็นมีคนเลย เป็นคนไม่อยู่ติดบ้านได้ไง อ้าวไม่ใช่ เขาอยู่ในหมู่บ้าน เขาบอกมีหน้าล่ะ ผมไปไม่รู้กี่รอบไม่ค่อยเจอเลย เขาบอกแบบเนี้ย คนที่เขาไปตรวจนะ ไปทีไรก็ไม่เจอเรา ไม่เจอเรา เพราะว่าเขาจะ เอาเอกสารให้เราไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็น เราก็เอ๊ะทำไมมันนานจังที่ไหนได้เขาไปไม่รู้หาเราไม่รู้กี่รอบ เขาไปอยู่ตรงสร้างบ้านใหม่ไงเฮ้ยตรงนั้นมันยังไม่มีคนอยู่ มันมีแต่ช่าง ก็ไปถาม ช่างก็บอก อ๋อเดี๋ยวก็ออกมา เดี๋ยวก็ออกมา มาทีไรก็ไม่เจอ ก็ไม่เจอ ก็เลยกลายเป็นก็ไม่เป็นไรอะตอนนี้เสร็จหมดแล้วเอกสาร ก็แค่ไปเสีย อร่อยเนาะ
Do very good. Good job.
อืม
Not nice, no?
คือบอกไม่น่ารักเลย อืม Again did it true
In your dream.
<laughs> บอกฝันไปเตอะรอบเดียวพอ อยู่ต้องปิดคลิปนะ
Mm-hmm.
ไอ้คุกแล้วอะ
Mm.
กินก่อน ไข่เอาอีกไหม
No, enough.
อุ้ยนี่สอง ในนี้อีกสอง อ้าวแตงกวาลืมเอามาหั่นซะสวยเลย
อะไรนะ
โอ้ยลืม
แตงกวา You forget แตงกวา
โอ้ตายดูนะฮะ โอ้ย ต้องกิน fish oil แล้วเนี่ยต้องกินน้ำมันปลาแล้วจะได้ไม่ลืม ก็ยังว่าอยู่เอ๊ะทำไมผักมันดูสิน่ะ
Oh.
หั่นไว้ซะสวยแบบโอ้โหดูฮะ ดู อุ้ยเซ็งเลยอะ เซ็งว่ะคริส
So sad.
นี่ ปิดคลิป
วันนี้นะครับสองคนกินข้าวผัดกุ้ง อร่อยมากๆมี ไข่ดาวสาม มี ลืมแตงกวา
มีลืมเตียงกวา
มีลืมแตงกวามีซุป มีมะเขือเทศมีน้ำชิม พริก ไม่ใช่พริกใส่ ซีอิ๊วดำ อร่อยมากๆ See you tomorrow in the next clip.
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บา
Thank you for watching.
ย
Bye bye.
อ่ะกินแตงตามหลังที่ลุงคิด
Really?
มันล้างปากด้วยนะ ปากจะได้ไม่ด็อกทูมัส <laughs> ใช่ไหมสดามานี่สิลูกมานี่ชิลากนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะปากจะได้ดีกันหนู
So full.
โอเคฟูก็พอ